เป็นบทเพลงชะตาชีวิตในเวอร์ชันที่ผมเชื่อว่าจะต้องประทับใจนะครับท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับอีกแน่นอนเลยนะครับวันนี้เราได้ฟังบทเพลงไพเราะนะครับบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับจากนักร้องคุณภาพแถวหน้าของประเทศไทยนะครับทั้งคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจและคุณดาเอนโดรฟินนะครับซึ่งทั้งสองท่านก็ถือว่ามาเป็นตัวแทนของศิลปินนะครับอีกสองท่านหรือสองกลุ่มนะครับเพราะว่าเรายังมีคุณก้องสหรัฐสังกปรีชานะครับซึ่งได้ขับร้องบทเพลงความฝันอันสูงสุดเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่องดาวและวงเกตสโนวานะครับได้ขับร้องบทเพลงยิ้มสู้เอาไว้นะครับในภาพยนตร์เรื่องอมยิ้ม และนอกจากนั้นครับจากการกลับมาฉายใหม่ครั้งนี้นะครับเราก็ยังได้รับการรังสรรค์บทเพลงพระราชนิพนธ์ในแนวของเมดเล่นะครับมาจากขวัญใจคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศนะครับจาก The Star นะครับท่านไม่ว่าจะเป็นคุณแก้มคุณกันคุณฤทธิ์คุณโอม คุณโดมและคุณตั้มนะครับก็ได้ขับร้องเอาไว้อย่างไพเราะมากๆเลยครับ และลำดับต่อไปนะครับผมจะขอ เรียนทุกท่านนะครับเราจะมาร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เราจะมาขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับและต่อด้วยการรับชมภาพยนตร์ชุดคีตราชนิพนธ์บทเพลงในดวงใจราชครับผมขอเรียนเชิญทุกท่านครับได้กรุณาลุกขึ้นยืนนะครับ เราจะได้ ขับร้อง บทเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายความจงรักภักดีครับต่อพระบาทสมเด็จพระอยู่หัวร่วมกันนะครับ